ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับพ่อใหญ่ที่นะครับแล้วก็บ่าวสวยศรีสะเกษนะครับมื้อนี้วันที่ สิบสี่แล้วเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย นะครับท่านผู้ชมอืม เมื่อวานนี้พระอาจารย์นะครับผู้ธุดงค์ตาทิพย์นะครับท่านผู้ชม โทรหาแอดเนาะนะครับว่า เอ่อบ่เอาโค้งสุดท้ายบ่พ่อใหญ่ที่เอ้ย นะครับอืมก็อยากได้อยู่แล้วเนาะนะครับโค้งสุดท้าย นะครับเพิ่นโทรมาแต่ว่า บ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นได้เปลี่ยนตัวเลขบ่นะครับซึ่งตัวเลขของเพิ่นนะครับท่านผู้ชม คลิปแรกนะครับแอดใดก็คือแปดศูนย์หนึ่งกับ อ่าสองเจ็ด นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ มานะครับคลิปที่สองนะครับเพิ่นก็อ่าเปลี่ยนตัวเลขเนาะนะครับเป็นสามเจ็ดสี่กับห้าสอง นะครับไอ้นี่เป็นตัวเลขนะครับที่เพิ่นนะครับ ฝัน นะครับอืม ลงไปสองคลิปสองตัวเลขแล้วนะครับมื้อนี้มาโค้งสุดท้าย แต่ก็อยากฝากท่านผู้ชมไว้เนาะนะครับว่า เอ่ออย่าลืมว่าเลขของงวดที่แล้วเนาะนะครับที่เพิ่น เอ่อ ลงให้เนาะมันจะมีศูนย์สี่เก้ากับสองหก นะครับเพราะว่างวด งวดแรกที่แอดได้ได้ตามเพิ่นจริงจังนั้น เอ่อเพิ่นได้หนึ่งเก้าแต่ว่างวดนั้นมันบ่ออก เออมันมาออกอ่า งวดถัดมาเนาะนะครับก็เลยอยาก เอ่อ <laughs> ฝากท่านผู้ชมไว้เนาะอย่าลืมเนาะนะครับมันออก เก่าเก่าหนึ่ง เนาะนะครับแต่เพิ่น เอ่อเพิ่นให้ งวดที่เพิ่นให้มันบ่ออกมันมาออกงวดหลังนะนะเพื่อสองหกหกสอง อืมมันมันสิมาตามกฎเฮาบ่ เนาะนะครับหลายคนหลายท่านก็บอกโอ้อย่าใส่ซื่อว่าตาทิพย์เนาะมันอาจจะอวดอุตริอีหยังเกินไปนะครับ ไอ้นี่ก็ใส่ซื่อนะครับให้มันเบิ่งแล้วมันน่าเอ่อเชื่อถือนะนะเออลังลังเถื่อเนาะนะครับ <laughs> แต่แอดก็บ่ได้ เอ่อเว้าให้มันเกินจริงนะครับท่านผู้ชมก็เบิ่งแล้ว นะครับก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะ นะครับมันอาจสิมาหรืออาจสิบ่มาก็เป็นไปได้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เนาะนะครับไปไปหาปูพร้อมๆกันนะครับเพิ่นถ่าแอดไว้เนาะนะครับไปครับผม ครับผมนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพร
ครับผม
กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทาง เอฟ ซี ช่องบ่าวที่หรือพ่อใหญ่ที่เนาะพ่อใหญ่ที่
ครับผม
Channel
ครับ
อ่า เอฟซี
แล้วก็คนสุรินทร์ทีวีก็เอาคลิปไปนำ
อ่า อ่าคนสุรินทร์ทีวีเด้อเจ้าลักคลิปของ
บ่ได้ลากขับส่งให้เพิ่น <laughs>
ว่าส่งให้ ของพระธุดงค์ตาทิพย์
เออ
อ่าคำว่าพระธุดงค์ตาทิพย์นี่เป็นชื่อสมมุติซื่อๆ
ครับ แม่นครับผม
เอ่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจเพราะว่าพระธุดงค์อาจจะมีหลายองค์
แม่น
เฮาสมมุติฐานเฮาสิใส่ชื่อพระธุดงค์ซื่อๆมันก็สิปนกันหลาย
ครับผม
เอ่อคำว่าตาทิพย์ในที่นี้คือตาเฮาแนมเห็นนี่แหละคือเจ้าก็เป็นตาทิพย์ได้โยมตาทิพย์ก็ได้
ครับ ครับ
แล้วแต่สมมุติชื่อหรือนามซื่อๆ
ครับผม
ให้เข้าใจอย่าดราม่าพ่อใหญ่ที่เราสิเป็นทุกข์
<laughs>
<laughs> อ่ะมื้อนี้ก็เป็นวาระโค้งสุดท้าย
ครับ ครับผม
อ่าของพระธุดงค์ตาทิพย์นี่แหละสิเว้าเต็มปากนี่ละ
ครับ
อ่าไผสิดราม่าปู่ก็บ่เจ็บบ่ปวดดอกอย่าปวดบ่าวที่ก็อย่าปวด
อ่า <laughs>
อ่าไผว่าจังไดก็ว่า
ครับผม
อ่าแต่ว่าหลวงปู่ก็มีความเมตตาอ่าต่อท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงพระธุดงค์รูปนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้มีบุญแล้วก็มีบารมีแล้วก็พร้อมที่สิมีโชคนำ
ครับ
เฮาได้ติดตามกันมาฟันฝ่าอุปสรรคขึ้นเขาลงห้วยพ่อใหญ่ที่ก็ได้มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีที่ได้มากล่าวในวาระสุดท้ายมื้อนี้
ครับ
สิได้เล่าเรื่องนิมิตฝัน หรือมันบ่เชิงฝันดอกปู่ตาทิพย์นี่ส่วนหน่อยสิได้นอน
อืม
สันก็บ่หลายบ่พ่อสิให้ธาตุขันธ์นั่นสิพ่อปั่นป่วนดอกและก็สิบ่ได้มีนิวรณ์หยังหลายดอกมีแต่ความคิดมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเพื่อท่านทั้งหลายฉะนั้นพระธุดงค์ตาทิพย์นี่ก็ได้ภาวนาสวดมนต์แผ่บุญกุศลไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรของท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงพระธุดงค์องค์นี้นำก็เลยได้นิมิตเห็นหลวงปู่สวงเอาตรง
อืม
ๆหลวงปู่สวงเข้ามาหาเพราะว่าพระธุดงค์ตาทิพย์นี่ตั้งแต่เล่ามรณภาพก็ได้มากราบไหว้ได้มาสวดอภิธรรมนำเพิ่นตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยเท่าใดเนาะสี่สิบเท่าใดเนาะ
สี่สิบสองครับ
อ่าสี่สิบสองอ่าพระธุดงค์ตาทิพย์ตอนนั้นก็เป็นนักเรียนอยู่แถวกทมนะไปเรียนมหากับเพิ่นก็บ่อยากเป็นมหาอยากเป็นพระป่าอยากย่าง
อืม ครับ
อยู่แถวอยุธยาอยู่ลาดบัวหลวงแถวนั้นไปอยู่สี่ห้าปีเลยกลับมาอยู่แถวอีสานแล้วก็ขึ้นเหนือธุดงค์เอา
อืม ครับ
ฝึกทางจิตเอา
ครับผม
เอ่อบัดนี้ในนิมิตนั้นหลวงปู่สวงนี่เขามาหาแต่เว้าเป็นภาษาเขมรนะแต่ปู่ก็เว้าเขมรก็ได้ฟังออกภาษาสวยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ดีนะได้เบิดแล้วแหละ
อืม โอ้ในหลายภาษาเนาะพระอาจารย์
อ่าได้เว้าปุ๊บเนี่ยหลวงปู่สวงนี่เอากระติบเขามาให้มาเลี้ยงเลขให้
อืม
กระติบเขานี่มีสองกระติบ อ่ากระติบหนึ่งนั่นสิเขียนไว้ว่าบน อีกกระติบหนึ่งนั่นว่าล่าง
โอ้
แต่ตอนแรกว่าเอากระติบมาฝากนี่สาเหตุที่นี่คือหลวงปู่เว้าเป็นภาษาเขมรมาหลวงปู่ก็ฟังว่า ลูกเอ้ย ให้นิมิตไปนั่นคือบ่พากันตีเอาโปรดเพิ่นไปเมตตาให้เพิ่นไปให้เพิ่นบิดเบิดหนี้เบิดสิน
ครับ
เอานิมิตตัวใดน้อเขาว่าเมื่อนเมื่อนนะ
มัน
เมื่อนก็แปลว่าไก่นะ
ครับ
คุณโยม ไก่ที่ให้นิมิตไก่ไปนั่นคือบ่พากันตีเอา
อืม
อ่าบัดนี้ ทั้งพี่ก็เลยตอบเป็นภาษาเขมรไปคือกันนั่นแหละอ่าก็เลยว่าแปลแปลบ่เป็นเพราะว่าบ่ค่อยถนัดมักพายกระซิบหรือได้คุยกับวิญญาณอย่างสีนะที่เพิ่นบอกที่เฮาได้ลงคลิปไป
ครับ ครับผม
ปู่ก็เลยมาแบบแบบทรงเครียดเนี่ยนะพากันตีผิด
อืม
อ่าแถมบ่เอาอีกต่างหาก
อ่า
อ่า
เพราะว่าไอ้เรื่องที่พระอาจารย์นิมิตเห็นไก่ตัวนี้เฮาบ่ได้
ไก่ตายนะ
บ่ได้เอาเป็นตัวเลขของเพิ่นเลย
บ่เห็นบ่ที่เว้าคลิปที่สองนะ
ครับผม
ว่าบ่เอาเอาตัวคลิปแรกเนี่ยฝันดีแล้วว่าซั่น <laughs> บัดนี้เพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเอากระติบมาให้เลยให้เปิดเบิ่งเอาเองเลย
อื ม ครับผม อืม อ๋อ
อ่า
ครับ
บัดนี้ก็เลยรับเอาหลวงปู่ก็ยิ้มให้แล้วว่าเออลูกเอ้ยไอ้ คันให้เพิ่นไปก็ให้พาเพิ่นให้ธรรมะเพิ่นนำแน่ให้สวดมนต์ภาวนารักษาศีลอย่าพากันเต็มมกมุ่นเรื่องหวยหลาย
ครับ ครับผม
เออแบ่งเวลาแน่เออค่อยๆปล่อยไป
อืม ครับ
งวดนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยเอามาให้เนาะครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือ อ่าปู่ก็สิได้ เปิดกระติบให้คุณโยมได้เบิ่งเด้อบัดนี้
ครับผม
อ่าพร้อมที่สิไปปลดหนี้ปลดสินแก้มือที่ได้เบิดไปวางงวดสี่เก้าเนาะ
ครับ
<laughs> ออกสี่หก
อืม
อ่าปู่ก็ได้อ่าพระธุดงค์นี่ก็เลยหยิบกระติบลางมาก่อน
ครับ อ๋อเปิดรางก่อน
อ่ากระติบลางนี่เด้อ
ครับผม
ของหลวงปู่สวงเอามาฝากให้กับพระธุดงค์ตาทิพย์เปิดไป กระติบเลขล่างนั่นเลขห้าสอง
อืม ตัวเก่าเหรอครับปู่
เออก็ตัวเก่าก็เขียนเขียน
ครับอ่าอ่าห้าสอง
อ่า
เม็ดเดียวบ่ปู่
เม็ดเดียวห้าสอง
อ๋อ ครับผม
อ่า กระติบเลขล่างเด้อนั่นมีคำว่า ล่างอยู่หันมันเป็นลอลิงซื่อๆนะ
อืม
เออมันเอาก็ว่าล่างนั่นแหละปกติเออเออเป็นลอลิงเลย
เออเอา เอาผมเขียนล่างเลย
ล่างเลยเออนี่ตามตามที่กระติบหลวงปู่สวงมา
เออเอา ครับ
บานเนกระติบ เลขบนเนี่ย
อืม
อ่ากูก็โอ้ยรุ่นคักรุ่นแน่ได้ตัวนี้สำคัญแห้ง
ครับ ครับ
ตัวนี้บ่สำคัญดอก <laughs> รุ่นอยากให้โยมได้ถือ
ครับ
สามโตสักครั้งหนึ่งของพระธุดงค์ตาทิพย์อ่า
อืม ครับผม
กูก็เปิดออกมา อ้าวเขียนบาดนี้เลขสาม
สามครับ
อืม ศูนย์
ศูนย์
หก
อืม
บนนำเขียนนำตามคือในกระติบเลย
อืม เม็ดเดียวอีกบ่ปู่
เม็ดเดียว
อืม
เนี่ยเป็นปริศนาก็เลยมาย้อนเบิ่งนี่ขนาดพระธุดงค์ตาทิพย์นั่งสมาธิได้แล้ว มาทบทวนอีกได้
ครับ
ทบทวนความฝัน
ครับผม
ที่ว่าเมื่อนเมื่อนคือไก่นั่นนะ
อืม
ที่ที่เอาไก่มาให้ยิบเอาใส่ยามสามแม่นวะ
ครับ
มันโดดออกมีแต่ไก่ตายได้เริ่มแรก
ครับ
อ่ามีแต่ไก่ตาย วันนี้ไปหอดซาลาแล้วมันมันลุก
อืม
มันฟื้นขืนมันกลับขึ้นนะ
อืม
เห็นไหม
ครับ
ตรงบ่วันนี้นี่กำลังตีเป็น
ทีนี้ไก่สามตัว
อืม
ไก่ตายนี่เป็นศูนย์
อืม
สามนี่คืออยู่สามแล้ว
แม่น
ไก่ตอนแรกเป็นเก้า
เจ้า
แต่ว่าไก่นี่ฟื้น
ฟื้นกลับคือขา
กลับหัวกลับหางกลายมาเป็นหก
แม่น นี่หอยกำลังตีเป็นบ่เคยเป็นแล้วมีแต่มักพายกระซีบหรือยังสีฟันเอา
อ๋อ ครับอืมปู่
เนี่ยตรงโอ้ยคนลุกเลยมาเนี่ยสั้นเลยของหลวงปู่สวง
ปู่สวงเพิ่นก็เลยมามาเอ่อเข้านิมิตนิมิตอีก
มา อ่านั่งเลยได้เนี่ยนั่งบ่ได้นอนเลยโยมเอ้ยนั่งเอานี่ละ
นะครับว่า อื ม ครับก็เป็นเลขที่พระอาจารย์นิมิตฝันได้
อ่า
นะครับแต่ว่าหาสองยังอยู่คือเก่าเนาะ
แมนตัวนี้
ครับผม อืมก็ที่แอดเริ่มเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าก็อย่าลืมงวดที่แล้ว ที่มันบ่เข้าได้พระอาจารย์จำได้ว่างวดแรกพระอาจารย์ให้หนึ่งเก้า มันบ่ออกแม่นบ่
ที่โทรตามหลังสองเก้าเก้าสอง
อ่ามันบ่ออกสองเก้าเก้าสองทีนี้มางวดถัดมามันบ่ออกเก้าหนึ่ง
อืม
แม่นบ่
แมน
เออเพราะว่าฉะนั้นก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ เอ่อจำไว้จักนิดนึงย้อนย้อนกลับว่างวดที่แล้ว พระอาจารย์ให้หกสอง สองหก เอ่อย่านมางวดนี้อยู่ได้พระอาจารย์เนาะนะครับ ก็เป็น โค้งสุดท้ายแล้วเนาะนะครับ พระอาจารย์
โค้งสุดท้ายอ่ะ
ครับก็เป็นเลขตัวนี้เนาะนะครับ ก็คือเอ่อหลวงปู่สวงให้มาตีความฝันที่เพิ่นให้เป็นปริศนาให้ไก่มาสามตัวตายทั้งหมดแล้วก็ไก่ฟื้นมา พระอาจารย์ก็เลย มานั่งนะครับ มาตีความฝันประกอบกับ ปู่สวงมาเข้าความฝันว่าเออมันมันคือบ่เอาเลขที่ให้ไปแล้ว
อ่า
เนาะนะครับอืม
แมน
ก็เลขเลขชุดเก่าเป็นยังไงครับพระอาจารย์เอาเอาเพื่อท่านผู้ชม
สุดสุดสุดบ่บ่มันสิได้เอาไว้ให้ญาติโยมเขาหู้แล้วล่ะเออบ่บ่เป็นหยัง
นะครับ มันหลายแห้ง อ๋อโยมหูแล้วเนาะ เออบ่เป็นหยังชุดเก่า
แต่ สิมั่นใจ หลวงปู่สวงมาเพิ่มเติมให้ให้กำลังใจเพราะว่าที่ให้ไปคือหาสองเฮาถือมันได้น้อย
ครับ
มานั่งทบทวนเบิ่งว่าสิลงอีกบ่น้อให้เบาที่มาเอาคลิปไปโปรดญาติโยมเพิ่นบ่
อืม ครับผม
ด้วยความเมตตาของเฮาเฮาก็ คลิปนี้ได้ให้ไปกับบรรดาโยมที่มีเบอร์
ครับผม
ให้ไปหมดก่อนแล้วตั้งแต่
อืม
หมู่ว่านว่านก่อนก็มีหมู่ว่านก็มี
ครับผม ครับ
เออแล้วก็อนุโมทนากับ
เออผมลืม
คุณโยม
ผมลืมไหมพระอาจารย์
คุณโยมสมยศ
อ๋อครับ
อ่าถวายภัตตาหารมาเด้อแล้วก็คุณโยมอะไรเนี่ย
อืม
คุณโยมสุ สุสุสุนิตาบอกนี่เห็นเห็นเห็นแต่ปัจจัยขึ้นมานะโยมไม่รู้ว่า โยมถวายเพื่ออะไรจุดประสงค์อะไรแต่ว่าปู่ก็คิดว่ามาซื้อเป็นภัตตาหารเลี้ยงพระเนาะ
ครับ
เออแล้วคุณโยมสมยศเด้ออนุโมทนาเด้อกุศลผลบุญนี่ขอเงินที่ให้มาให้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์
คูณไปเป็นแสนเป็นล้านอ่ะ
ครับมีคุณโยม
อ่าคุณโยมยังมาอีก
แสนสีสองร้อยนะครับผ่าน
อ๋อคุณแสนสีเด้อสองร้อยนี่เอาสองล้านหรือสองแสนก็พิจารณาเอาเลย
อ่า เอาเอาเป็น เอาเป็นสองล้านไปแล้วครับอืมเอาให้พรญาติโยมนะครับผม
เอาสองล้านเนาะอ่าโอเค อ่าอนุโมทนาเด้อคุณโยมเอ้ย
ครับผม
เอ่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่กับความคิดของเฮาเฮาคิดดีก็ได้ดีคิดบ่ดีก็ได้บ่ดี ตราบใดที่เฮาคิดดีสิ่งดีก็สิเข้าไปสู่จิตสู่ใจของท่านทั้งหลาย ในกุศลผลบุญมื้อนี้ที่ท่านได้มาสร้างนำกันตลอดถึงได้ยินเสียงปู่ตาทิพย์องค์นี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละ เจริญรุ่งเรืองเบิดหนี้เบิดสินสมมุ่งมาตรปรารถนาทุกประการเด้อคุณโยมเอ่ย ภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งหลายจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าอานุภาพแห่งพระธรรมอานุภาพแห่งพระอริยสงฆ์สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสุขสวัสดีความมีโชคมีชัยจงมีแก่ท่านและครอบครัวของท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุสาธุสาธุกราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพร